ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านต่อไปใหม่ก็ไปอ่านที่เพจเขาเลยเด้อ <laughs> ไม่พูดอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีข้อแก้ตัว กระโทษครับ คุณหมอ ลูกสาวของฉันเป็นยังไงบ้าง เธอปลอดภัยใช่ไหม มีอาการใจสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ต้องเป็นห่วง แผนกโลหิตวิทยาจะช่วยดูแลเรื่องนี้ เราต้องคอยดูอาการอีกที หากเธออาการแย่ลง แต่สำหรับเด็กอย่างเธอ ถือว่าเธออดทนได้เก่งมากครับ ไม่ต้องห่วงนะ เราจะดูแลหนูอย่างดี อดทนไว้ล่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่เธอปลอดภัย อาจารย์หวู มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราย้ายเหยียนเหยียนไปที่ห้องพักเดี่ยว เธอต้องการพักผ่อนโดยไม่ถูกรบกวน ห้องพักเดี่ยวค่อนข้างสงบน่าจะดีกว่าที่นี่นะคะ แต่ค่าห้องพักเดี่ยวแพงมาก ด้วยเงินของครู ครูคงจ่ายไม่ไหวหรอกจ้ะ เงินบริจาคที่ได้มาก็ใช้ได้อีกไม่นาน ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะครับ ผมมีคนรู้จักทำงานอยู่ที่นี่ครับ บางทีเราอาจจะได้รักษาฟรี ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่มีเพื่อนที่นี่ด้วยเหรอ ทำไมหนูไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย เป็นผู้หญิงอีกหรือเปล่า เฮ้อ น้องสาวที่น่ารักของพี่ไปไหนซะแล้วเนี่ย เป็นผู้หญิงใช่ไหม ใช่หรือเปล่า พี่ไม่มีเพื่อนหรอก น้องลองคิดดูสิ ถ้าพี่บอกว่าพี่จะจ่ายค่ารักษาทั้งหมด น้องคิดว่าอาจารย์จะยอมหรือเปล่า เธอต้องปฏิเสธแน่ๆ ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นครูของเธอแล้ว เธอต้องไม่ยอมรับข้อเสนอของพี่แน่ มันเสียศักดิ์ศรีสำหรับเธอน่ะ เป็นความคิดที่ฉลาดมาก พี่ไปเรียนรู้มาจากไหนน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ดูถูกพี่ตลอดเลยนะ ใจร้ายจริงๆ อย่าตัวเล็ก ห้องพักเดี่ยวกว้างกว่าห้องพักรวมเยอะเลย มีที่นั่งสำหรับแขกด้วย มีห้องครัวด้วยนะ มีที่พักสำหรับคนเฝ้าไข้ด้วย เหยียนเหยียน รู้สึกยังไงบ้าง ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่หนูทนได้ค่ะ ทำไมต้องทนด้วย ทุกครั้งที่หนูร้องไห้ แม่หนูก็จะร้องด้วย หนูไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้ มันคงดีกว่าถ้าหนูเก็บมันไว้ข้างใน พี่ชาย หนูรู้สึกไม่ดี พยายามหลับนะ ตื่นมาจะรู้สึกดีขึ้นเอง จะช่วยเด็กน้อยคนนี้ยังไงนะ จะช่วยเธอได้ยังไงนะ สงสัยต้องพึ่งระบบอีกแล้ว ออกมาเถอะนาช่วยกันหน่อยสิ ฉันเชื่อในระบบนายนะ ช่วยกันหน่อย หืม นี่ไง หืม เซลอตสองศูนย์สองห้า ยาสำหรับรักษาเด็กอายุต่ำกว่าหกขวบ มีผลกระทบเล็กน้อย ต้องใช้ต่อเนื่องถึงเดือน แต่การต่อต้านยานี้ค่อนข้างสูง ใช้เท่าที่จำเป็นหรือเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเท่านั้น ยานี้เหมือนดาบสองคมเลยแฮะ ผมมีเหลืออยู่ห้าร้อยพอยต์เท่านั้น ช่างมันเถอะ ค่อยหาใหม่ก็ได้ ตอนนี้ซื้อยานี่ก่อนเถอะ โรคลูคีเมียไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย แต่เดี๋ยวนะ ทำยังไงเหยียนเหยียนถึงจะกินยานี้ล่ะ แม่ของเธอคงไม่ยอมให้เอายาอะไรก็ไม่รู้มาให้ลูกกินแน่ๆ ถึงจะโกหกได้หนึ่งครั้ง แต่ยานี่ก็ต้องกินต่อเนื่องหนึ่งเดือนอยู่ดี แค่คิดก็เป็นไปได้ยากแล้วแฮะ เฮ้อ ปวดหัวจัง จะทำไงดีนะ พี่ทำหน้ามุ่ยตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลแล้วนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ยายตัวเล็ก เอาสมองมาช่วยพี่คิดหน่อยสิ พี่จะเอาของให้คนคนหนึ่งกินได้ยังไง โดยที่เขาไม่รู้ตัวน่ะ พี่คิดจนปวดหัวแล้ว พี่คิดจะวางยาใครน่ะ เฮ้อ หยุดคิดอะไรบ้าๆตลอดเวลาได้แล้ว นี่คืองานอดิเรกของสาวๆวัยรุ่นหรือไง แล้วทำไมพี่ไม่พูดให้มันชัดเจนเล่า แค่พูดจะให้คนอื่นกินยาที่เหมือนอาหารเสริมเฉยๆน่ะ หนูก็เข้าใจแล้ว ยาหรืออาหารเสริม อืม ต้องแบบนี้สิ คิดออกแล้ว ผมแค่บอกว่าให้ยายตัวเล็กกินทั้งผักและวิตามิน สิ่งที่ผมต้องทำก็คือซ่อนมันไว้ในของกินไงล่ะ เมื่อวานนี้หลานไปสถานีตำรวจมางั้นเหรอ ลุงของหยางหนิง หนิงไฉเฉิน ทำไมหลานไม่บอกลุงกับลุงรอง เรากลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับหลานไปแล้วงั้นเหรอ หลานมีปัญหาทำไมไม่โทรบอกลุง ถ้าผู้อำนวยการหลัวไม่บอกลุง พวกเราก็คงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลาน <laughs> ขอโทษครับ ผมคิดว่าจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก็เลยไม่ได้บอกใคร หลานควรบอก เออ แล้วลุงอยากรู้อะไรอีกครับ วันนี้ที่โรงพยาบาลพี่เท่มากๆเลยละ ลูกช่วยเรื่องที่พักของลูกสาวของอาจารย์ที่ป่วยจริงเหรอจ๊ะ ลูกชายแม่เป็นคนดีจริงๆ แม่ภูมิใจในตัวลูก ลุงหลูไม่ไปโรงแรมคืนพรุ่งนี้แล้วเหรอครับ ครอบครัวผมอยากชวนลุงมาทานมื้อค่ำด้วยกัน แม่ผมทำอาหารอร่อยมาก ลุงของผมก็อยู่ที่นี่ด้วย บ้านหลานอยู่ไหนล่ะ หลานแน่ใจนะ มีใครอยู่ที่นั่นบ้างล่ะ มีแค่แม่กับน้องสาวผมครับ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ มาเถอะ ได้ ลุงจะกลับคืนนี้ ลุงจะไปด้วย ผมเชื่อใจลุงนะ ลุงรู้ไหมครับ ที่ไหนมีซุปไก่ขายทุกวันบ้าง ลุงช่วยหามาให้ผมได้หรือเปล่า หืม ใครป่วยเหรอ หรือหลานจะดื่มเอง เปล่าครับ ของเย็นเหยียนน่ะ ลูกสาวของอาจารย์ผม เด็กที่ป่วยเป็นโรคลูคีเมียนะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวลุงจะให้คนของลุงเอาไปเยี่ยมเธอทุกวันเลย เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเยี่ยมเธอเอง ผมอยากเจอเธอทุกวันนะครับ ขอบคุณครับลุง แล้วเจอกันนะครับ ไม่ใช่แค่เอาไปให้เหยียนเหยียนด้วยตัวเอง แต่ผมต้องแน่ใจว่าเธอดื่มมันหมดทุกวันจริงๆ แค่เอายาผสมลงไป เหยียนเหยียนก็คงไม่รู้หรอกว่ากำลังดื่มยาอยู่ คุณหลู ยินดีต้อนรับครับ ยินดีที่ได้เจอครับ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักที เช่นกันครับ ผมเป็นแฟนคลับของพวกคุณเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีโอกาสได้เจอพวกคุณจริงๆ แล้วคุณเองก็เป็นเจ้าของร้านชินชู ยินดีที่ได้พบครับคุณหนิง ผมเคยไปดื่มชาที่นั่นครับ ที่นั่นเจ๋งมากทีเดียว ขอบคุณครับ ดีใจที่คุณชอบร้านของผมนะครับ ผมจะเตรียมบัตรแบ็คไดมอนด์ไว้ให้คุณสำหรับ วี วี ไอ พี ของเรา คุณจะได้ใช้บริการร้านผมฟรี ไม่ว่าคุณจะจองหรือไม่จองก็สามารถใช้บริการได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการเลย ลูกชายของฉันมักจะพูดถึงคุณเสมอเลยค่ะ เขาบอกว่าคุณดูแลเขาดีมากและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขา ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ฉันเป็นแค่เจ้าของธุรกิจร้านวัตถุโบราณและธุรกิจขนาดเล็กที่นี่ แต่คนพวกนี้คือมหาเศรษฐี เด็กคนนั้นคือเพชรยอดมงกุฎของจริง มันน่าตื่นเต้นจนแทบอดใจไม่ไหวอยู่แล้ว ใจเย็นไว้ นายคือหลูโฟ เว่ยเว่ย เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีจริงๆ เป็นอะไรหรือเปล่า อยากบอกแม่หรือเปล่า อืม ก็แค่ เฮ้ มานี่สิจ้าเว่ยเว่ยหนูโกหกแม่ไม่ได้หรอก แม่รู้ว่าหนูกำลังมีเรื่องคาใจอยู่ พี่เขาแกล้งหนูเหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ เปล่า ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลย วันนี้หนูไปโรงพยาบาลกับพี่และเพื่อนของพี่ทั้งสองคน พวกเธอน่ารักกว่าหนูทั้งสองคนเลย เอ๊ะ สาวสวยสองคนงั้นเหรอจ๊ะ พวกเธอน่ารักขนาดไหนกัน นี่ลูกชายของฉันโตเป็นหนุ่มแล้วจริงๆ แต่ทำไมเว่ยเว่ยถึงไม่พอใจล่ะ ก็น่ารักค่ะแม่ คนหนึ่งเป็นเพื่อนห้องเดียวกันกับพี่ อีกคนหนึ่งเป็นรุ่นน้อง ลูกชายฉันมีแฟนแล้วสินะ ทำไมเขาไม่พามาเจอแม่ที่บ้านล่ะ ลูกชายฉันโตไวจังเลยนะ ยังรู้สึกเหมือนเมื่อวาน ฉันยังอุ้มเขาเดินเล่นอยู่เลย แต่ไม่ยุ่งเรื่องความสัมพันธ์ของลูกคงจะดีกว่า ฉันเชื่อใจในลูกชายของฉัน ต้องตัดสินใจไม่ผิดแน่ เว่ยเว่ยรีบล้างจานเถอะจ้ะ อย่าไปรบกวนเรื่องของพี่ชายเลย ล้างจานเสร็จเราก็ต้องไปดูแลแขกของเราอีกนะจ๊ะ คุณหลูโฟ เวลาไปขับของผม คุณสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ หลานช่วยดูให้ลุงหน่อย ลุงมีอะไรจะให้ดู ลุงเพิ่งได้มาเมื่อวานซืนนี่เอง มันเป็นของดีหรือเปล่า นี่มันหืม ไอเทมที่ค้นพบกวนอิมหยก คุณภาพยอดเยี่ยม การประเมินค่าสำหรับเก็บสะสม คำอธิบายไอเทม งานฝีมือแกะสลัก เทคนิคหินนิล จากศิลปินดังจากฮ่องกง มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ หยวน เนื้อหยกใช้เทคนิคขึ้นรูปในของเหลว เป็นงานแกะสลักที่ใช้ความประณีตสูงมาก เป็นของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ มันน่าจะมีความหมายอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ภายในหินสลักนี่ ว้าว ไม่เลวเลย แล้วของชิ้นนี้มันราคาเท่าไหร่ล่ะ สำหรับราคาซื้อน่าจะประมาณ สองแสน ครับ แต่ถ้าลุงอยากขายผมแนะนำให้เอาไปประมูลดีกว่า อาจจะได้มากกว่านั้น สิบ เท่าเลยก็ได้ ถ้าลุงเอาไปประมูลจะได้มากกว่าปกติถึงสิบเท่าเลยล่ะ เหมือนลุงจะต้องหัดซื้อของพวกนี้ให้เยอะขึ้นแล้วละ วันหลังลุงจะพาหลานไปด้วยนะ ให้หลานจัดการเรื่องสอบให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปเถอะ สำหรับตอนนี้หลานควรตั้งใจเรียนนะ ถ้าคุณทั้งสองคนสนใจ เราไปด้วยกันก็ได้นะครับ ผมพอจะรู้ร้านที่น่าสนใจที่ขายของพวกนี้อยู่ ดูเหมือนทุกคนจะมีความสุขจังเลยนะคะ พวกเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า ลูกชายน้องนี่เก่งจริงๆเลยนะ หลานชายลุงวิเคราะห์ของเก่าเก่งจริงๆ ป่านนี้รวยกว่าลุงแล้วล่ะมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า จริงเหรอจ๊ะ เก่งจังเลยลูก <laughs> พูดถึงโบราณวัตถุ น้องจำกันได้ไหม ตอนที่พวกเราเด็กๆ พ่อชอบพูดกับเราบ่อยๆ เรื่องเหรียญทองแดง สิ่งที่มีค่าที่สุดในครอบครัวของเราคือเหรียญ อ้อ ผมจำได้ล่าสุดผมเอามันไปซ่อนไว้ เรื่องมันก็ยี่สิบปีแล้ว เกือบลืมไปเลย นานจังเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ที่ไหนสักแห่งในห้องนี้แหละ ว่าไงน้องชาย เจอหรือเปล่า เจอแล้วครับ ฝุ่นเกาะนิดหน่อยนะ หืม นี่มันเหรียญแห่งบทเพลงของจักรพรรดิฮุยจง